สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะคาช่องของคนรักรถทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตรถครอบครัวหรือรถกระบะออฟโรดสุดโหดวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะยกสูงสไตล์ GMC ที่กำลังมาแรงในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก กับสไตล์อเมริกันแท้ๆดุดันลุยได้ทุกเส้นทางพร้อมทั้งเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ถูกปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับถนนเมืองไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากระแสของกระบะยกสูงแนวอเมริกันได้เข้ามาในประเทศไทยอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นการแต่ง GMC Sierra GMC Canyon หรือกระบะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์อเมริกัน เช่นไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกันชนเหล็กทรงหนักชุดล้อแม็กยางไซส์ใหญ่และช่วงล่างแบบยกสูงรองรับการลุยหนัก สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้เราขอพาทุกคนไปพบกับรถกระบะที่เรียกได้ว่าเป็น custom GMC Style liftedtruck ที่ได้รับการตกแต่งและดัดแปลงมาเพื่อใช้งานในประเทศไทยโดยเฉพาะ ตั้งแต่เครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนจนถึงอุปกรณ์ออฟโรดแบบจัดเต็ม เริ่มจากภายนอกของรถคันนี้เรียกได้ว่าแค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่ง ด้วยกันชนหน้าแบบเหล็กเต็มระบบ พร้อมไฟสปอตไลท์เสริมสำหรับวิ่งกลางคืนในพื้นที่เปลี่ยว ไฟหน้าเป็นแบบเลดโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างสูงและดูดุดันลงตัว ฝากระโปรงหน้าถูกเสริมด้วย Power Dome ขนาดใหญ่พร้อมช่องดักลมแบบ functional ล้อที่ติดตั้งมาเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง M ที่ขนาดใหญ่ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วที่เหมาะกับการวิ่งทางลูกรังและโคลนลึกๆ โดยเฉพาะระบบกันสะเทือนเปลี่ยนใหม่หมดเป็นแบบ สี่ Link Suspension พร้อมโช้คอัพ FOX Remote Reservoir ที่สามารถปรับระดับความแข็งได้ตามต้องการ ด้านข้างของรถจะเห็นได้ว่าตัวถังยกสูงขึ้นกว่าเดิมเกือบ แปด นิ้วพร้อมบันไดข้างแบบพับไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู ด้านท้ายติดตั้งกันชนเหล็กพร้อมหัวลาก tow hitch และกล้องมองหลัง Full เอช ดี ระบบ สามร้อยหกสิบ องศา หากพูดถึงภายในรถกระบะคันนี้ความหรูหรามาเต็มแบบ GMC สไตล์แผงหน้าปัดใช้หนังแท้ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์ เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ระบบ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง Bose สิบ จุดรอบคันที่ให้เสียงกระหึ่มแบบโรงหนัง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติ Tire Pressure Monitoring System และระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control ที่ทำให้การลุยในภูเขาหรือถนนที่ลาดเอียงทำได้อย่างง่ายดาย ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สามารถเลือกโหมดได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ผ่านระบบไฟฟ้าโดยไม่ต้องลงไปเปลี่ยนที่เกียร์ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็น วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร Supercharged หกร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายทั้งหน้าและหลังที่ควบคุมด้วยไฟฟ้า เหมาะสำหรับการบุกป่าฝ่าดงหรือไต่หินแบบเอ็กซ์ตรีม สำหรับการใช้งานในเมืองตัวรถยังมีระบบ Adaptive Cruise Control และเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องหน้าหลังทำให้การขับขี่ในถนนแคบหรือจอดรถในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น ถึงแม้จะมีขนาดใหญ่ก็ตาม ระบบเบรกใช้แบบดิสเบรกสี่ล้อพร้อมคาลิเปอร์เบรกจาก Brembo ที่รองรับความร้อนสูงและหยุดรถได้อย่างมั่นใจ แม้จะบรรทุกของหนักหรือเบรกกระทันหัน พูดถึงเรื่องการแต่งเพิ่มเจ้าของรถได้ติดตั้ง roof rack สำหรับบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมพร้อมไฟสปอตไลท์เลดรอบคันและยังมีsnorkel สำหรับการลุยน้ำลึกโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องยนต์ หลายคนอาจสงสัยว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ สำหรับราคาของกระบะยกสูงสไตล์ GMC ในไทยแบบนี้เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดหก ล้านบาท และหากแต่งเพิ่มเติมแบบจัดเต็มออปชั่นทุกจุด อาจสูงได้ถึง สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับแบรนด์อุปกรณ์และชุดแต่งที่เลือกใช้ รถคันนี้เหมาะกับใครบ้าง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบการลุยธรรมชาติ เดินทางไกลไปในเส้นทางที่ไม่ธรรมดา หรืออยากมีรถที่แค่จอดไว้ก็เรียกความสนใจจากคนรอบข้าง กระบะยกสูงสไตล์ GMC คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนไม่ใช่แค่หน้าตาเท่แต่ยังมากด้วยความสามารถที่แท้จริง สำหรับหลายคนที่อยากได้รถแบบนี้สามารถเริ่มจากกระบะพื้นฐานเช่น Isuzu D-Max หรือ Toyota Hilux แล้วนำไปแต่งด้วยชุดแต่งสไตล์ GMC ที่มีขายในไทยทั้งไฟหน้าชุดกันชนยางช่วงล่างรวมถึงภายในหรูๆที่สามารถสั่งเข้ามาได้จากผู้จัดจำหน่ายในประเทศหรือจากสหรัฐอเมริกาโดยตรง สุดท้ายนี้สำหรับใครที่อยากชมรถแบบนี้ตัวจริงๆ เราแนะนำให้ไปที่งานโชว์รถต่างๆ เช่น Bangkok Auto Salon หรือ Thailand Off-Road Expo ที่มักจะมีรถแต่งแนวนี้มาโชว์เสมอ และคุณอาจได้แรงบันดาลใจใหม่ๆกลับมาด้วย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเดอะคาของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปดูรถสวยๆ จากทั่วทุกมุมโลกทั้งรถสปอร์ตรถแต่งรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่รถทหารรถไฟและอากาศยาน